ญาติโยมสุดลุ้นหลวงพี่กลัวเข็มแต่ต้องฉีดวัคซีนจิ้มปุ๊บน้ำตาไหลปั๊บทั้งขำทั้งสงสารแน่นอนว่าในสถานการณ์ปัจจุบันการฉีดวัคซีนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะนอกจากจะป้องกันการติดเชื้อแล้วก็ยังเป็นการป้องกันตนเองจากโรคร้ายนี้ด้วยทว่าการฉีดยาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนเพราะที่ผ่านมาก็มีข่าวออกมาให้เห็นบ่อยครั้งเกี่ยวกับคนที่กลัวเข็มรวมไปถึงพระสงฆ์รูปนี้เช่นเดียวกันที่ท่านก็กลัวเข็มทำเอาชาวบ้านลุ้นแล้วลุ้นอีกว่าจะฉีดได้สำเร็จหรือไม่ก่อนจะมีคนแอบถ่ายคลิปและกลายเป็นอีกหนึ่งคลิปสุดขำขันที่สามารถเรียกเสียงหัวเราะจากญาติโยมไม่ใช่น้อยบ้างก็ต้องกั้นขำเพราะกลัวว่าถ้าขำพระแล้วจะบาปกันเลยทีเดียวคลิปนี้ถูกโพสต์เมื่อวันที่3พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยผู้ใช้ TikTok ชื่อจาวู _จาวูได้โพสต์คลิปขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดวัคซีนโควิดให้กับพระสงฆ์ในวัดหนองแขวนกูบอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีพร้อมระบุข้อความว่าวัคซีนก็อยากฉีดเข็มก็กลัวเอาไงดีขออนุญาตร้องไห้ #หมอต่อพระติ่ง #อุทัยธานีแต่ดูท่างานนี้จะเป็นท่ายากเพราะท่าทีของหลวงพี่รูปนี้กลัวเข็มเอามากๆทั้งพยายามไม่มองเข็มเอี้ยวตัวหลบบ้างรู้ว่าต้องฉีดแต่อีกใจก็กลัวเข็มยึกยักกันไปมาจนคุณหมอไม่สามารถฉีดได้สุดท้ายต้องมีคนมาช่วยจับตัวหลวงพี่เอาไว้ทว่าเมื่อคุณหมอปักเข็มลงไปหลวงพี่ก็ถึงขั้นกับหลั่งน้ำตาออกมาพอฉีดเสร็จหลวงพี่ก็ขอปลีกตัวออกไปทำใจให้สบายเรื่องราวดังกล่าวจึงกลายเป็นเรื่องราวที่เรียกเสียงหัวเราะให้กับชาวบ้านที่อยู่ภายในคลิปรวมไปถึงชาวเน็ตที่เข้ามารับชมคลิปดังกล่าวอย่างมากมายทั้งยังมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากทั้งเข้าใจและเอ็นดูแต่ก็อดขำไม่ได้พร้อมทั้งชื่นชมที่สุดท้ายก็ฮึบใจฉีดวัคซีนได้สำเร็จขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ